กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการสมัชชาประเทศไทยนะครับ ขณะนี้ผมอาจารย์ทวีศักดิ์สุทกาวาทินและท่านอาจารย์ณัฐฐาวินิตนายภาคนะครับกำลังสนทนาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรหม่อมราชวงศ์อคินรพีพัฒน์นะครับในประเด็นหัวข้อเรื่องวิกฤตวัฒนธรรม ที่มาและทางออกของสังคมไทยนะครับ ท่านอาจารย์อคินครับถ้าเราจะใช้ความรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยนะครับมาวิเคราะห์ ทำความเข้าใจและหาทางออกเกี่ยวกับประเด็นความขัดแย้งทั้งในพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้ของเรารวมทั้งความขัดแย้งของกลุ่มการเมืองต่างๆกลุ่มเสื้อเหลืองเสื้อแดงเราจะเราจะสามารถใช้ความรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยมาทำความเข้าใจและหาทางออกได้ไหมครับ
ผมคิดว่าได้นะฮะถ้าหากว่าเราศึกษาให้มากภาคใต้เนี่ยผมได้เห็น ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งอาจารย์ได้เห็นหรือเปล่าเพราะว่า เมื่อเดือนพฤษภาหรือเดือนมิถุนาไม่จำไม่ได้นะประมาณที่ยี่สิบ มามีโครงการอันหนึ่งที่เขาจัด เขาเรียกว่าโครงการเรียกว่าชุมชนศรัทธา
อ๋อค่ะชุมชนศรัทธาที่มีชื่อเป็นภาษาเหมือนภาษามาลายูด้วย
ได้ยินไหมฮะ มีฮะมีฮะมีฮะ
กำปงกัตตวาหรืออะไรทำนองนี้ใช่ไหมคะ
เออถูกแล้วกำมลกตวาถูกต้อง
ค่ะ
อืม
ที่เขามีเมื่อตอนที่ เมื่อตอนที่ เขา วันที่ยี่สิบเดือนไม่จำได้พฤษภามิถุนาเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาจัดงานน่ะ
ค่ะ
มี คนมาร่วมด้วยนะที่จัดงานที่ยะลามีคนมาร่วมตั้ง สี่พัน คนนะ
ค่ะ
ชาวบ้านมามาร่วมนะฮะเขาทำงานอยู่ใน
อ๋อ ครับ
อยู่ในประมาณสามร้อยกว่า หมู่บ้านนะ
ค่ะ
คือ อันนี้ถ้าเขาใช้วัฒนธรรมนะฮะ
ครับ
มาเป็นเครื่องมือคือเขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยในมันมี ชาวบ้านเนี่ยมีอิหม่าม มีผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
มี อบต.มีพวก ผู้นำที่เป็นไม่เป็นทางการทั้งหลายชุมชนทั้งหลายเนี่ยเขาพยายามเอามารวมกันโดยอาศัยหลักศาสนาเป็น
ค่ะ
อืม
ที่ตั้ง
ค่ะ
แล้วให้ร่วมมือกันทำคือไม่งั้นต่างคนพวกนี้จะทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาไม่ไม่ไม่ร่วมมือไม่ยอมร่วมมือกัน
ครับ
ค่ะ
ฮะเห็นไหมแต่เขาอาศัยเรื่องนี้ จากธรรมะจากของเขาเนี่ยนะ
ครับ
ในแง่ของเขาเนี่ยหลักศาสนาเนี่ยเข้ามา ทำให้คนเนี่ยร่วมกันได้
อืม
อืม
แต่ปัญหาเขาก็มีเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่อง เรื่อง งบประมาณเนี่ยของรัฐเนี่ยไปภาคใต้นี่เยอะแต่มันแย่งกันมากอะทหารตำรวจอะไรแย่งกัน
อืม
ไม่ถึงชาวบ้านเหรอคะ
หลายกลุ่ม มันมันไม่ค่อยถึงโครงการแบบนี้ไม่ไม่ค่อยถึงตัวชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
ครับ
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
หน่วยงานต่างๆจะแย่งกัน
รู้สึกเหมือนกับว่าพอดีได้รับหนังสือเล่มหนึ่งอะค่ะจากเนี่ยค่ะมูลนิธิชุมชนไทยนะคะส่งมาเนี่ยกำปงกัตตวาเนี่ยอ่านอ่านดูก็เหมือนกับว่า
ไปหมด ครับ
ชาวบ้านเขาจะชอบเพราะว่ามันเป็นโครงการที่คิดขึ้นมาด้วยตัวเขาเองแล้วสอดคล้องกับวิถีชีวิต
ใช่ฮะ
อืม
แล้วเหมือนกับว่าหลายครั้งเนี่ยโครงการที่รัฐคิดให้เขาเนี่ยมันไม่สอดคล้อง <laughs> พอทำแล้วก็เหมือนเป็นวูบวาบวูบวาบแล้วก็มันก็ไม่ยั่งยืน
ใช่
จะเปลืองสตังค์อะไร
ใช่ฮะภาคใต้ก็เหมือนกันที่อื่นก็เหมือนกันที่ทำในเดิมมากเยอะมากที่ที่
อืม
ค่ะ
เงินทองรัฐคิดให้ไปแล้วมัน
ตกลงไอ้ไอ้เงินงบประมาณมันไปอยู่ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ใช่
ไม่ได้ลงไปถึงชุมชน
ใช่ฮะ
ครับ จะทำยังไงดี
ทีนี้
เนี่ย
ทำยังไง
ครับอาจารย์ครับอย่างนี้
คิดว่าถ้าเผื่อชุมชนนะแข็งขึ้นมานะฮะ แล้วก็ จะมีทางได้ มากขึ้น ผมว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
คือถ้าเผื่อมันมีพลังของชุมชนขึ้นมานะฮะ มันก็จะมีทางผมคิดว่า ทีนี้เราจะสร้างพลังของชุมชนขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
ครับ
อืมค่ะ
อ่าทำให้ให้ชุมชนเข้มแข็งได้ทำให้ชุมชนร่วมมือกันได้แล้วก็เข้มแข็งได้ล่ะ แล้วใครจะเป็นคนทำ
อืมค่ะ
ครับ
เอาล่ะมันเกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่อง เลือกตั้งเรื่องอะไรทั้งนั้น
ครับ
ถ้าเปิดรัฐคิดว่าจะให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนะ ไปทำ สร้างคนให้เป็นประชาธิปไตยเนี่ย นะฮะ ทำไม่ได้หรอก แต่เรื่องนี้เมื่อก่อนมหาไทยเขาโกรธผมมากนะเรื่องนี้
ครับ
ผมเคยพูดตอนสิบกว่าปียี่สิบปีมาแล้วมั้งผมเคยไปพูดที่สัมมนาอันหนึ่ง
อืม
บอกว่า บอกว่า รัฐา เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่มีทางที่จะทำงานพัฒนาได้หรอกโอ้โหเขาโกรธผมจังเลย
ค่ะ
อืม
สมัยนั้นนะสมัยนั้นเขาคิดว่ารัฐบาลก็คิดว่าเขาเจ้าหน้าที่รัฐทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนรมิตได้หมด
อืม
แต่ว่าความจริงมันทำไม่ได้หรอก
ค่ะ
ทีนี้คือเพจที่มันทำไม่ได้เพราะว่าที่ผมได้วิเคราะห์ผมคิดเอาเองนะว่าผมวิเคราะห์เอาก็ผมคิดว่า เพราะว่า เราบอกว่าชาวบ้านอ่ะพึ่งพิงใช่ไหมปัญหาคือความพึ่งพิงใช่ไหมพึ่งพิงคนที่นั่นน่ะ
อืม ค่ะค่ะ
เจ้าหน้าที่ของรัฐก็อยากจะให้ชาวบ้านพึ่งพิงตัวเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พยายามทำให้เป็นอย่าง
ครับ
ค่ะ
นั้นตลอดเวลาแล้วมันจะไปพัฒนาได้ยังไงเพราะว่าอันนี้มันเป็นหัวใจของมันน่ะ
อืม
นั่นน่ะสิคะยังก็ยังคิดอยู่ว่า มันมันจะมีมันจะมีแรงจูงใจอะไรที่ที่จะทำให้อยากจะไปพึ่งตัวเองถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่รัฐโดยส่วนหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าอยากให้ประชาชนพึ่งตัวเองเพราะจะได้มีความสำคัญขึ้นอะไรนะคะ
ใช่
อืม
แล้วแต่ชาวบ้านเองบางทีอาจจะ อยากจะพึ่งด้วยเพราะว่าลักษณะอุปถัมภ์อะไรที่เป็นมาในสังคมไทย
ก็ใช่ ก็ใช่
อืม
แล้วมันจะเปลี่ยนยังไงได้ล่ะคะ
ที่มันเปลี่ยนได้อะโดยมากเพราะว่ามันมีชาวบ้านอะตอนหลังเนี่ย หลายแห่งชาวบ้านเนี่ย คือ ประสบการณ์ของชาวบ้านเนี่ยรู้สึกว่าพึ่ง รัฐหรือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไม่ได้
อ๋อพอพึ่งไม่ได้ก็เลย
อันนี้มีเยอะนะฮะพึ่งไม่ได้
ค่ะ
อืม
ฮะหันมาพยายามก็ต้องพยายามช่วยตัวเอง
ค่ะ
นี่มันเป็นเป็นหัวใจเลยครับ
อืม
ค่ะ
นั่นน่ะอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเวลาเราทำงานพัฒนาชนบทผมถึงได้นึกว่า เมื่อก่อนนี้เอาละ มหาวิทยาลัยเนี่ยทำได้นะมหาวิทยาลัยน่าจะทำที่สุด
ครับ อืม
ค่ะ
เพราะมหาวิทยาลัยนี้จะส่งคนเข้าไปในหมู่บ้านได้ทำเป็นช่วยกับชาวบ้านได้คือปัญหาของชาวบ้านมันมีสองเรื่องด้วยกันถ้าหากว่าคือ วิธีการเนี่ยเรื่องตัวการชาวบ้านต่อต้านรัฐเนี่ยตอนหลังมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนเป็นยังไงว่าจะเริ่มมีการแทนที่จะเป็นต่อต้านเป็นการต่อรอง
ครับ
คือชาวบ้านเนี่ยพอแข็งขึ้นมานะฮะ
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วจะเริ่มต้นพูดภาษา
อืม
พูดกับรัฐรู้เรื่องเจ้าหน้าที่ของรัฐรู้เรื่องแล้ว
อ่า ค่ะ
อืม
ต่อรองกันได้
อืม
อันนี้มันสำคัญมันไม่ใช่ว่าไปแบมือขอหรือยกมือไหว้ขอนะฮะมันจะไม่ได้อะไรเลย
อืม
อืม
แต่ถ้าเพื่อต่อรองกันได้นะฮะได้
ค่ะ อ่าค่ะ
เห็นไหมแต่การที่ต่อรองเนี่ยชาวบ้านจะต้องมีความสามารถบางอย่าง
อืม ครับ
ความสามารถบางอย่างคือหนึ่งชาวบ้าน ชาวบ้านสามารถจะวิจัยวิเคราะห์สถานภาพของตัวเองได้แล้ววิเคราะห์สาเหตุของต่างๆนานาได้แล้ววิเคราะห์ได้
ครับ
ว่ารัฐเนี่ยควรจะช่วยเขาในด้านอะไรบ้างคือหมายความเขาจะต้องสามารถพูดกับรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ภาษาที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าใจ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็อ้างหลักฐานเหตุผลมาตามนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วใครจะช่วยชาวบ้านทำอันนี้ได้ก็มหาวิทยาลัยจะช่วยได้
อืมโดยเฉพาะ
ครับ
แล้ว
มหาวิทยาลัยที่อยู่ตามชุมชนต่างๆอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เรามีราชภัฏทุกจังหวัด
อืม
ก็ใช่นี่แหละก็นี่ที่สกวเขากำลังทำอยู่งานหนึ่งที่น่าสนใจมากของสกวคืองานวิจัยท้องถิ่นที่สกวทำนะฮะคืออันนี้ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ อืม
เห็นไหม
อืม
สรุปเวลานี้ชาวบ้านเก่งนะมีเยอะแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่มากยังไม่มากเต็มที่นะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มีหลายๆแห่งที่ชาวบ้านเก่งมากเราสามารถจะต่อรองกับรัฐได้
คือ ไม่ใช่ว่าชาวบ้านจะต้องรอรับอย่างที่ราชการไปคิดไปคิดไปตัดสินใจเอาเองว่าชาวบ้านน่าจะได้รับอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อืม ใช่ ใช่ ชาวบ้านไปยกมือไหว้เขาเนี่ยก็มันก็ได้ของที่ไม่ไม่ไม่ตรงกับจุดทุกทีไม่ตรงเป้าฮะ
ครับ
แล้วทัศนคติของข้าราชการในแง่ที่ว่าถ้าชาวบ้านลุกขึ้นมาพูดจาหรือต่อรองนี่จะเป็นพวกหัวแข็ง
ก็เขาก็คิดอย่างนั้นฮะแต่ว่าถ้าเกิดมันมีพลังอยู่ผมต้องมีเครือข่ายชาวบ้านอยู่หลายๆแห่งรวมกันอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้ฮะ
เออเพราะบางที
เขาก็ต้องเขาก็ต้องเขาก็ต้องพูดจาต่อรองไงเขาก็ว่าหัวแข็งแต่ตอน
อืม ครับ
ตอนหลังเขาคงจะรู้สึกว่ามันเคยชินกันแล้วเดี๋ยวนี้มันชักมากขึ้นทุกทีนะฮะทุกแห่ง
ค่ะ และอีกข้อหาหนึ่งที่มักจะได้ยินบ่อยๆก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยต่อต้านการพัฒนาเป็นการถ่วงความเจริญของประเทศ
เออถ้าพูด
ค่ะ
คือปัญหานี่มันมีนะปัญหาที่ผมพูดแล้วปัญหาคือถ้าเปิดความเจริญของประเทศถือว่าความร่ำรวยของประเทศนะนะ จี ดี พี ของประเทศเนี่ยมันสูงนะ นะชาวบ้านก็จะต้องทนทุกข์ทรมานเสียประโยชน์อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมมันมันมันอันหนึ่งได้อันหนึ่งเสียนะฮะเราจะเอาอันไหน
ครับ
เห็นไหมก็ตอนนี้จะที่จะเป็นอันไหนก็ขึ้นอยู่กับพลังของฝ่ายนั้นนะฮะ
ครับ
ว่าสามารถยังไงบ้าง เวลานี้ก็ลำบากเต็มทีที่รัฐจะทำอะไรหลายๆอย่างก็ทำไม่ได้
ครับ
เห็นไหม
นอกจากบทบาทของมหาวิทยาลัยที่จะช่วยให้ชุมชนเข้มแข็งขึ้นแล้วเนี่ยค่ะอย่างบทบาทขององค์การภาคเอกชนองค์การพัฒนาชุมชนอ่าองค์การพัฒนาภาคเอกชนนะคะ
ชัดมาก ความจริง ความแข็งแกร่งความแข็งเนี่ยแข็งแกร่งของของชุมชนทั้งหลายที่ขึ้นมาที่ผมรู้จักหลายคนเนี่ยหลายอันที่ทำศึกษาเนี่ยนะ ก็องค์กรพัฒนาเอกชนหรือที่เราเรียกว่า เอ็น จี โอ เนี่ย
ค่ะ
ไปช่วยเขาทำอ่ะแต่ตอนหลังเนี่ย
ครับ